เอางี้พี่จะถามประวัติโอมด้วยกัน
ครับผม
พี่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพิธีลำ
อะไร
พิธีกร
บ่ทันวะ
พิธีกรนะ
อ่า
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อโอมครับ
ชื่อโอมแล้ว
ใช่ใช่
ไม่หูดังพี่ปึ่งมากว่ะถ้าพี่นอนอย่างนี้พี่ต้องนั่งอย่างนี้ว่ะ นั่งมึงว่ะ
สัมภาษณ์สิสัมภาษณ์แนวดีเด้อแนวบ่ดีบ่ตอบ
สมา ชื่อโอม
ครับ
ชื่อจริง
จักรกิจประทุมชาติครับ
จักกฤษนามสกุลประทุมชาติ
ใช่ครับ
แล้วพรชนะโอมพรชนะนี้พรชนะนี่มาจากไหน
อ๋อโอมก็ชื่อเล่นนะครับพรชนะก่อนที่จะเข้ามาอยู่ค่ายสิงห์นะครับก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายก็ตั้งชื่อว่าชนะก่อน พอได้มาอยู่ค่ายสิงห์พี่โอโกโดงก็ตั้งให้พรเพิ่มพรนะครับกับพี่สิงห์
อ๋อเป็นโอมพรชนะทำไมไม่ตั้งว่าโอมจักริดชื่อจริง
ไม่มันฟังมันเป็นยังไง พี่ฟังแล้วมันเป็นยังไง
ไม่เป็นอะไร
โอมจักรกิจพนะโอ้แล้วครับ
ชื่อ นักร้องเนี่ยถ้าเรียกง่ายๆมันติดหู เรียกง่ายๆสมมติว่าโอมรัตเบศแห่งภูมิภาคอะไรเงี้ยมัน <laughs> หนึ่งแล้วมัน search Google หายากถ้าคำแบบเนี้ย
เพื่อยังไง เออ
จักริดเนี้ยพี่ก็ไม่ได้เก่งไทยหรอกเพราะว่าพี่ตอนพี่เรียนพี่ไปเรียนอยู่เมืองนอก
เมืองนอก
ใช่ แล้วทีนี้ จักริดมีกอไก่แล้วก็มีจักรจักรต้อง
ไปหมดแล้ว
จอจานแม่นอากาศกอไก่อะไรอีก
รอเรือกอไก่รอเรือบริสีไม่หันอากาศ
เนี่ยมันยากถือว่ายากอยู่ ทำไมไม่ตั้งสั้นๆเลย โอมของพี่อะไรง่ายๆนะ
ไม่ เขาพ่อแม่ตั้งให้แบบนี้ไง
จักริดผมชื่อเท่ชื่อเท่อยู่
ใช่ครับจักริด
จักริด แล้วทีนี้ ความฝันตอนเด็กๆอยากเป็นอะไร
ความฝันเราครับอยากรับข้าราชการอยากเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจทำไมไม่เรียนตำรวจอ่ะเพราะว่าเราเรียนคือ
ใช่ใช่ มันเรียนไม่ได้ไงเกเรไงตอนเรียน
ดมกาว
ไม่เกือบโดน